ฮัลโหลเธอ วันนี้ก็จะมารีวิวนะจ๊ะเธอข้าวแกงเจริญแกงจ้ะเธอจ๋าบอกเลยนะจ๊ะเหตุเกิดจากว่าตอน1 ทุ่มกว่าฉันก็อยากจะกินข้าวแกงแล้วทำยังไงล่ะเธอก็เอ๊ะนึกขึ้นได้ว่าเธอเจริญแกงเขามีแบบว่าอาหารนี่เธอร้านข้าวแกงเปิดรอบดึกฉันก็เลยนี่เลยจ้ะ นี่ออเดอร์เลยเธอนี่จ้ะนี่เธออันดับแรกก็คือนี่เลยเธอเขามาเป็นกล่องกล่องกล่องนี่คือพะโล้จ้ะเธอจ๋านี่นะฮะพะโล้อร่อยมากเธออ่ะต่อมาคืออะไรเธอนี่แกงต้องเป็นถุงเนาะอันนี้คือแก เธออันนี้คือชื่นใจมากแกงคั่วหอยขมเธอคือ เธอ อันนี้คือของโปรดฉันเลยนะแกงคั่วหอยขมนี่นะบอกเลยนะเธอชื่นใจมากแล้วอันต่อไปเธอจ๋านี่แกงเขียวหวานเธอ แกงเขียวหวานหมูเด้งของที่นี่คือเขาที่สุดนะฉันให้นะเป็นแบบหนึ่งใน top 5 นะเธอของร้านนะอันต่อไปเธออันนี้คือแกงเทโพเธอเขาใส่เป็นถุงๆมาเนาะเทพูเทโพค่ะไม่ใช่เทพูเทโพค่ะเธอแต่เทลงไปในภาชนะได้เลยจ้ะพร้อมกินเธอและอันต่อไปเธออันนี้คือแบบดอกกุ้ยช่ายผัดกระตับ เธอจะไม่ได้กินมานานมากและนี่ก็คือนี่จะเธอ อะไรนะผักกาดดองผัดกับไข่เธอมัน ชื่นใจจริงๆเธอมันเป็นของที่ฉันชอบกินนะแม่ทำให้ตั้งแต่เด็กและนี่ก็คือหน่อไม้ผัดพริกเหลืองเธอแล้วใส่ไก่คือแบบเป็นอาหารที่บอกว่าตอนเป็นเด็กแม่ก็จะทำให้กินเนาะเธอและนี่คือหมูทอดจ้ะแต่เป็นหมูสับทอดเธอหอมพริกไทยมากเธออ่ะแล้วก็มีข้าวและนี่ค่ะเธอกล่องนี้แต่นเธอดูสิว่ามีอะไรเธอ กล่องนี้คือปลาสลิดในตำนานจะ <laughs> ปลาสลิดที่แบบว่าในตำนานที่ทุกคนพูดถึงกันนะจ๊ะเธอจ๋าแต่อะไรก็ตามเธอวันนี้ฉันแบบเธอชื่นใจมากเลิกงานปั๊บขอแบบเธอกินเลยอะเพราะมันหิวอะเธอเข้าใจป่ะคือทั้งวันฉันก็ไม่ได้กินอะไรเนาะฉันก็กินนี่เลยเธอแล้วเข้ามาเป็นเซตเลยอะเธอเข้าใจป่ะ บอกเลยนะเธอว่าใครที่อยากกินข้าวแกงเธอเขาเปิดตั้งแต่10 โมงจนถึง4 ทุ่มเธอนี่แล้วมีพริกน้ำปลาหอมมากเธอมันหอมชื่นใจมากเธออ่ะเริ่มแรก starter <laughs> เธอ starter ฉันคือนี่จะแกงคั่วหอยขมไปเลยเธอเพราะฉันอยากมากเธอ นี่ชื่นใจอ่ะเธอคุณปาเอเบอรี่เขาทำถึงอ่ะเธอเอาพูดจริงๆข้าวแกงเจริญแกงนี่คือยังไงก็แบบ เธอมันอร่อยอ่ะเธอฉันไม่จะพูดยังไงแล้วเธอดูสิคือคิดอะไรไม่ออกเธอคิดข้าวแกงก็ต้องเจริญแกงนะเธอเขาเปิดถึงแบบ4 ทุ่มอ่ะเธอเพราะฉะนั้นเราแบบ หิวเมื่อไหร่ก็สั่งเลยเธอเนี่ย ชื่นใจอ่ะเธอ และฉันบอกเลยเธอคนไทยเนาะกินอะไรก็ต้องกิน กินได้หมดแต่ข้าวแกงคือของคู่เมืองไทยจ้ะเธอข้าวแกงฉันว่าน่าจะผลักดันให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะเธอ <laughs> เธอเอาไงดีอะเธอ เรามาช่วยกันแบบว่าทำให้แบบข้าวแกงเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเถอะ เธอมันอร่อยมากเธอ โดยเฉพาะอันนี้คือแกงเทโพคืออร่อยจริงๆ ฉันรักมาก เธอ สามชั้นเขาละลายในปากอะเธอ แล้วแบบอาหารแบบชื่น เธอพูดได้เลยว่าอร่อยถูกใจทุกอย่างเธอ แต่ปลาสลิดฉันว่าจะเก็บไว้กินคืนนี้ต่อจ้ะเธอ แล้วเจอกันนะเธอ บ๊ายบาย เนี่ยอ่ะซูมอาหารกันเข้าไป ซูมกันไปจ้าเธอว่าของมันน่ากินเนาะเจริญแกงจ้าเธอจ๋าบ๊ายบายบ๊ายบายจริงละ